สหัชชะสหัชชะสหัชชกคือถุยลิ้นเหลวสหัชชะคือสังคมเพื่อนฝูงเวลาดูเพื่อนฝูงดูสังคมให้ดูภพสหัชชะเดินนับต่อสามลัคนาไปทุกลัคนาราศีจากลัคนาไปหนึ่งสองสามจะเป็นสหัชชะตนุกดุมพระสหัชชะสหัชชะสถิตภพอะไรน่ะมันมีความแตกต่างกันอย่างถ้าเกิดสหัชชะอยู่ในตนุอามก็คือเป็นคนที่เข้าหาสังคมเป็นคนอยู่กับเพื่อนเป็นคนติดเพื่อนหรือเป็นคนที่แบบชอบเข้าไปเจอคนสังคมเก่งสังคมสงเคราะห์ชอบเล่นหุ้นทำงานกับกิจการห้างหุ้นส่วนเดินทางโยกย้ายเกี่ยวเพื่อนดีสหัชชะเข้ากดุมพระอาจจะมีคนมายืมตังค์ <laughs> มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนเป็นทรัพย์ก็จะพึ่งเพื่อนก็ได้หรือให้เพื่อนพอพึ่งอาศัยได้มิตรสหายดีเงี้ยฮะสหัชชะเป็นเกษตรสหัชชะเป็นเกษตรตัวเองก็ดีพี่น้องเป็นเพื่อนก็ได้เป็นพันธุก็ญาติพี่น้องพึ่งพาอาศัยได้ฉะนั้นภพภูมิต่างๆอ่ะมันแตกต่างกันคำถามที่ถามเมื่อกี้ก็คือถ้าเพื่อนเฮี้ยดวงเพื่อนเฮี้ยดวงเพื่อนมีอ้าวทำไมกล้องกูเลื่อนเดี๋ยวก่อนปุ๊บอ่าดวงเพื่อนเฮี้ยดวงเพื่อนมีปัญหามันอยู่ที่ทุกสถานภพทั้งสามอันนั่นแหละนั่นคืออริมรณะวินาศซึ่งมันมีความแตกต่างกันตามกำลังของเจ้าเรือนด้วยอย่างกรณีเอาแบบเอานี้เอาแฟนคลับหลักกูเลย <laughs> พี่น้องพิจิก กรณีพี่น้องพิจิกเนี่ยถ้าเกิดตัวดาวเสาร์เขาจะเป็นเจ้าเรือนสหัชชะถูกไหมครับดาวเสาร์เจ้าหัวหน้าดาวบาปประเคราะห์ดาวเก่าแก่เนิ่นนานคบเพื่อนทีมีอยู่ไม่กี่คนแต่คบทีแม่งนานเลยสมมติมีสิบคนเหลือรอดอยู่สามคนก็จะสามคนที่คบทั้งชาติอะไรเงี้ยดันนานใหญ่ๆว่าไปนะหรือแก่กว่าก็ได้พระเสาร์ของพี่น้องพิจิกไปอยู่ในภพอริ เอาละอริเนี่ยฮะในบรรดาทุสถานภพสามตัวเนี่ยอริมรณะวินาศน่ะเพื่อนเป็นอริใจเหี้ยที่สุดเพราะว่าเพื่อนเป็นศัตรูมีปัญหากับเพื่อนเพื่อนเล่นทำร้ายแต่กรณีของพี่น้องพิจิกถ้าเสาเป็นเป็นอริตัวเนี้ยเนี่ยเมษเนี่ยนะไม่ค่อยเป็นอะไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าพระเสาร์มาตรฐานเป็นนิจ นิจคืออะไรต่ำต้อยด้อยค่าไม่มีกำลังนะมันไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรมากต่อให้มีปัญหาต่อให้เป็นศัตรูก็จะสู้มึงไม่ได้แต่ในทางกลับกันถ้าเปลี่ยนจากการเป็นอริไปอยู่วินาศอันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าถ้าพระเสาร์ไปอยู่วินาศหลังลัคนาไอ้เหี้ยเสาเป็นมหาอุดดาวเพื่อนเป็นมหาอุดในวินาศอ่ะมันมีกำลังสูงกว่ามึงอ่ะเพื่อนมันจะล่อมึงเขาหายแล้วมันอยู่หลังลัคนาวินาศนึกออกไหมมันเริ่มมันลับๆด้วยคบยากเนี่ยกรณีเรื่องของสหัชชะเนี่ยสำคัญฉะนั้นหลายคนมันมองเรื่องของการเงินการงานเรื่องของวิถีชีวิต ต่างๆนานาความสำเร็จนะอาทิตย์เนี่ยยศศักดิ์บรรดาศักดิ์แต่จริงๆอ่ะภพสหัชชะแม่งเป็นตัวกลั่นกรองเหมือนกันว่าชีวิตกูจะเป็นยังไงถ้ากรณีเพื่อนดีอย่างเงี้ยอย่างที่ว่าไปภพภูมิต่างๆดีเจ้าเรือนสหัชชะมีกำลังที่ดีอยู่ในภพที่ดีด้วยโอ้โหบางคนเพื่อนเลี้ยงตลอดชีวิตบางทีเดือดร้อนอะไรมาไอ้เหี้ยยืมตังค์หน่อยได้เลยไอ้น้องไม่มีปัญหามาเพื่อนมาพักบ้านกูก่อนมันมีคนคอยช่วยเหลือพระเจ้าท่านบอกว่าไงท่านบอกว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมถึงแม้จะเกิดคนเดียวตายคนเดียวแต่ในสังคมที่เราอยู่จนเกิดจนตายเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยมันต้องคุยกับคนเสมอมึงคุยกับหมาได้ปะล่ะไม่ได้หรอกนะมันเกี่ยวสังคมมันเกี่ยวทุกสารภพสามตัวอริน่ากลัวสุดรองลงมาคือวินาศเอาละภพมรณะมรณะว่าเท่าไหร่มรณะมันแปลว่าห่างมันแปลว่าไกล อ่าบางคนอาจจะมีเพื่อนได้ไม่นานอ่าเพื่อนอาจจะไปต่างประเทศเพื่อนอาจจะไปต่างจังหวัดอ่าแยกย้ายกับเพื่อนเปลี่ยนเปลี่ยนเพื่อนสังคมใหม่บ่อยอะไรเงี้ยหรือไม่ก็คือตัวเราเองอ่ะจำศีลเราเองหนีไปเลยก็ได้อย่างเงี้ยก็ไม่ได้แย่อะไรแต่ว่าไอ้หลักๆเนี่ยที่มีปัญหามันจะเป็นอริกับวินาศซะมากกว่าฉะนั้นก็ลองศึกษาดูจำไว้เลยเวลาเรียนโหราศาสตร์เนี่ยดาวเจ้าเรือนมันอ่ะเนี่ยเนี่ยไปอยู่ภพไหนอะไรมาตรฐานเขาเป็นอะไรก็ว่าตามนั้นไปอยู่ภพอะไรก็สถานการณ์ที่ดาวเหล่านั้นเจอไม่ยากครับโหราศาสตร์เรียนไม่ยาก